โอเคครับคนดูวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KAKAHO เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมา test คอมกันอีกแล้วนะครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับคอมได้ราคาตกเป็นอย่างมากเลยนะครับ คอมสเปคผมตอนนี้ก็ราคาประมาณ เก้าพัน บาทนะครับสำหรับใครที่แบบกำลังอยากจะได้คอมอยากจะหาซื้อคอมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ก็ต้องพูดดักไว้ก่อนนะครับ เก้าพัน นี่ก็คือมือสองนะครับ ถ้ามือหนึ่งก็จะประมาณหมื่นต้นๆถึง อ่า ไม่เกินหมื่นสี่พันนะครับ ถ้าเราหาของแบบเฟ้อๆเลยนะ แต่ถ้าหาของดีๆก็ ไม่เกินหมื่นสามนะครับ มือหนึ่งนี่ก็คือแบบแทบทุกอย่างนะ ยกเว้นการ์ดจอนะ เพราะว่าการ์ดจอของผมเนี่ยมันเป็น เจ็ดห้าศูนย์ Ti นะครับ ซึ่งมือหนึ่งเนี่ยมันไม่มีแน่นอนแล้วนะครับ น่า น่าจะมีแต่มือสองนะครับ ไม่ใช่น่าจะมีแต่มือสองเลยอะ เอาง่ายๆ ก็ใครที่กำลังอยากจะได้สเปคนี้นะครับ หรือว่าประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะ เป็นการ test คอม งบน้อยนะครับ ที่สามารถเล่น FiveM กับอัดคลิปได้นะครับ ซึ่งถ้าใครถามว่าแบบ เหมือนคลิปที่แล้วอะเดี๋ยวผมพูดดักไว้ก่อนเลยนะ ที่แบบ ใครหลายๆคนชอบถามร้านซื้อกับผมแบบว่าแบบ ซื้อร้านไหนอะไรร้านไหนนะ ตอนนั้นคอม เจ็ดพัน กับคอม หกพัน ใช่ไหมล่ะ ที่ผมเคยทำไปอะ ตอนนั้นยังไม่ได้อัพ ตอนนี้ก็อัพประมาณ เก้าพัน บาทแล้วนะครับ มือสองนะ อืมอืม นี่นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านคอมนะครับ ที่ผมซื้อเมื่อก่อนนะครับ ที่หลายๆคนชอบถามว่าซื้อมาจากร้านไหนร้านไหนนะครับ ราคาที่ถูกมากนะครับ ที่คลิปก่อนๆนะครับ ย้อนไปดูได้นะครับ คอมราคา หกเจ็ดพัน ก็สามารถเล่น FiveM ได้นะครับ ก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับ นี่ เป็นร้านอ่าขายคอมมือสองราคาถูกนะ ประกอบราคาย่อมเยาเป็นมิตรนะ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อก่อนผมก็ซื้อคอมจากร้านนี้นะครับ ก็แบบดีมากเลยนะครับ คอมที่ผมใช้อยู่ที่หลายๆคนชอบถามว่าซื้อจากไหนนะครับ ที่ผมบอกตามเฟซตามอะไรก็ร้านนี้เลยนะครับ มีทั้งคอมมือสอง คอมประกอบ คอมมือหนึ่งก็มาจ้างประกอบกันได้นะครับ ก็ค่าประกอบแล้วก็ค่าคอมราคาไม่เกินไปแน่นอนนะครับ ราคาเป็นมิตรนะครับ ถูกกว่าแบบไม่ขูดเลือดเนื้อนะครับ ก็ถือว่าราคาแบบย่อมเยาวนะครับ เหมาะสำหรับคนที่แบบงบน้อยแต่อยากเล่นคอมนะครับ มีทั้งคอมเล่น FiveM เล่น พี บี เล่น Free Fire FIFA นะครับ แล้วก็เกมออนไลน์ต่างๆนานานะ มีทั้งเล่นออนไลน์ เล่นเฟซ เล่นออนไลน์อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ ร้านนี้เลยนะ ผมเป็นเครดิตให้นะครับ ร้านนี้ดีมากนะครับ ผมบวกหนึ่งแล้วแบบอ่าไม่โกงแน่นอนปลอดภัยหายห่วงนะครับ ใครที่กำลังหาซื้ออยู่ก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแอปสั่งของออนไลน์ต่างๆที่ราคาแพง ต้องกลัวโดนโกง แล้วก็ อ่าคุณภาพไม่ดีนะครับ ร้านนี้หมดปัญหาแน่นอนนะครับ นี่นะครับ มาดูมาชมกันได้นะครับ ก็เจอกันในคลิปครับ ก็ถ้าถามว่าซื้อร้านไหนก็ผมได้ทิ้งร้านไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะครับ ใครที่อยากจะได้สเปคนี้นะครับ อ่า แคปไอ้นี่ได้เลยนะครับ แคปสเปคด้านล่างคลิปนี้นะครับ แล้วก็เอาไปให้เขาดูได้เลยนะครับ ว่าอยากได้สเปคนี้นะครับ ราคาก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็นหมื่นต้นๆ หรือว่าอาจจะถูกนะครับ ก็อยู่กับเราด้วยนะว่าเราอยากได้มือสองหรือมือหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีแต่มือหนึ่งหรือเปล่านะครับ มือหนึ่งก็ไม่เกินหมื่นสี่พันนะครับ ใช่ ก็ลองทักไปซื้อไปอะไรกันได้นะครับ ก็โอเค เกินต้นคลิปมาสองนาทีละ ยังไม่ได้เข้าสรุปบทความเลย ก็เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูนะว่ามันลื่นไหมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปตรงคนเยอะๆด้วยนะครับ เดี๋ยวบอกสเปคยัง เออลืมบอกสเปคนะครับ ผมใช้เป็น ไอ สาม Gen สิบ นะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น เจ็ดห้าศูนย์ Ti นะครับ ตอนนี้ก็ลงมากแล้วนะครับ ก็เลยราคา เก้าพัน นะครับ ก็ลงเหลือประมาณพันต้นๆป่ะ ถ้าจำไม่ผิด เอ้ยไม่ใช่พันต้นๆ พันปลายๆป่ะ ผมก็ยังไม่เห็น เจ็ดห้าศูนย์ Ti นะ แต่เห็นพวก หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti หนึ่งศูนย์หกศูนย์ อะ ที่แบบลงแล้วอะ อืม โคตรน่าซื้ออะ แต่ไม่มีตังค์ ก็ประมาณนี้นะครับ ลงละ เดี๋ยวเราไปดู test กันเลย แล้วก็ใช้แรม สิบหก กิกนะ ใช้ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช้ฮาร์ดดิสก์ ห้าร้อย แล้วก็ power supply ห้าร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ นี่ก็เป็นสเปคคอมของผมณตอนนี้นะครับ ผมก็จะไป test ให้ดูนะครับ ว่ามันจะลื่นสักแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคนเยอะๆกันเลย นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็มาล็อบบี้แล้วนะครับ เออ ลืมบอกว่าทำไมผมไม่เข้า roleplay นะ roleplay ที่จริงผมอยากจะ test roleplay เว้ย เพราะว่า boxing อ่ะมันกินสเปคน้อยกว่า roleplay นะ แต่ว่า roleplay ผมเข้าไม่ได้เลย whitelist หลุดอะประเทศคนเยอะๆอะประเทศดังๆอะเอาง่ายๆ whitelist ผมหลุดหมดเลยเว้ย ผมไม่ได้เล่นมาเดือนสองเดือนแล้ว ไม่ได้เล่น roleplay นะ เล่นแต่ boxing boxing ก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอก ผมไม่ค่อยได้เล่นอะเอาง่ายๆ ก็อืมประมาณนี้นะก็ผมก็จะมา test boxing แล้วกัน roleplay เข้าไม่ได้ boxing หน้าล็อบบี้คนเยอะๆนะครับ ก็การ์ดจอก็ run ประมาณเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็เป็นแบบปกตินะ เพราะว่า เจ็ดห้าศูนย์ Ti มันไม่ได้แรงอะไรมากมายนะ ถ้าคนเยอะมันก็ต้องประมวล โอเคครับ ต่อจากเมื่อกี้เลย ก็ถ้าคนเยอะมันก็ต้องประมวลภาพเยอะ มันก็เป็นปกติที่การ์ดจอจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าอัดคลิปแล้วการ์ดจอร้อยอ่ะต้องกังวล เพราะว่าภาพมันจะ lag ไง อืม มันก็ไม่ lag หรอก ถ้าถ้าใครใช้ ซี พี ยู อัดอะ แต่ถ้าใครใช้การ์ดจอมันก็จะ lag ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งค่าภาพนะครับ ภาพก็ผมปรับเป็น normal นะครับ normal ทุกอันเลย ถือว่าโคตรลื่นอะ เนี่ยเห็นไหมครับ normal ทุกอันนะครับ เอาไปตั้งตามกันได้นะครับ อาจจะเร็วไปหน่อยก็ลองเอาไป slow ดูได้นะครับ นี่นะครับ คนก็ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวลองไปที่ต่างๆกันบ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะว้าไปนะว่ามันจะโหลดแมปทันหรือเปล่านะ อืม ไปไหนดี โกดังสนามบินแล้วกัน แมปนะครับก็โหลดประมาณสาม ประมาณสามห้าวิอะเอ้ยไม่ใช่สามสิบห้าวินะ สามถึงห้าวิ จะโหลดได้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าใช้ฮาร์ดดิสก์ลงเกมนะ นี่นะครับ คนไม่ค่อยมีนะ ช่วงนี้ก็ เที่ยงแล้วนะ ก็ ก็ ก็สายแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ค่อยมีคนนะ จริงๆผมอยาก test roleplay ไว้แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นบ้างดีกว่า ไอ้ตรงไหนที่คิดว่าคนเยอะ เมืองบน โอ้เมืองบนนี่คนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ซี พี ยู วิ่งอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ ซี พี ยู ไอ สาม Gen สิบ นะครับ ปิงนี่ไม่เกี่ยวนะครับ อยู่ที่เน็ตเราล้วนๆเลยปิงอะ แล้วก็ การ์ดจอก็ไม่เต็มนะครับ เพราะว่าล็อก frame rate ไว้นะครับ ถ้าเราปิด V-Sync นี่การ์ดจอจะดันเต็มร้อยนะครับ เพราะว่าเราต้องแบบรีดประสิทธิภาพนะ มันก็แบบเฟรมมันต้องเยอะการ์ดจอมันต้องดันเฟรมอะมันก็จะ ใช้การ์ดจอเยอะนะ แต่ถ้าเราเปิด V-Sync ถามว่ามันดียังไง มันก็แบบมันจะกินการ์ดจอน้อยนะเห็นไหม มันไม่ต้องดัน frame rate เยอะเฟรมมันล็อกแค่หกสิบเฟรม หรือถ้าจอใครเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์อะ มันก็จะ วิ่งตามเฮิร์ตซ์จอนะ มันก็เลยจะกินการ์ดจอหน่อยถ้าใครจอเฮิร์ตซ์เยอะ นี่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเมืองบนนะ อันนี้เปิดเงาด้วยนะ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ เล่นได้นะครับ คนประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยมี mod นะ แต่ว่าในถ้าเล่นใน roleplay ก็อาจจะมีหน่วงๆมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองไป อีกที่หนึ่งให้ดูแล้วกัน นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มากาลาดกลางแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่น roleplay นะครับ กาลาดกลางประมาณนี้นะครับ มันก็จะลื่นฟ้าแหละเอาตรงๆอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีใครเลย แล้วมันก็ไม่มี mod ด้วย ถ้า roleplay จริงๆมันจะมีพวก mod mod เก็บรถอะไรนะครับ มันก็เล่นได้นะครับ ถ้าแบบต่อให้เป็น roleplay จริงๆนะ มันเล่นได้แน่นอนครับ แต่ว่ามีหน่วงมี lag เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับ FiveM นะ มันไม่สามารถจะลื่นตลอดเวลาได้นะครับ คอมแบบคอมแรงๆยังมีกระตุกอ่ะ มันแบบมันไม่ใช่ตัวเกมโดยตรงอ่ะ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ต้องทำใจตรงนี้ด้วย นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ คอม เก้าพัน บาท ถามว่าเล่นได้ไหมก็ ตอบเลยนะว่าเล่นได้แน่นอนนะครับ หกสิบ frame rate นะครับ ผมกล้าพูดเลย อืม หกสิบ เฟรม ถ้าถามว่าคนเยอะเป็นไง lag ดีครับ รออะไรอะ คนร้อยสองร้อยมายืนที่เดียวกันอะ frame rate เหลือสิบห้าสามสิบอะ ก็ประมาณนี้นะพูดตรงๆ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ test อะไรมากมายนะครับ เน้นมาเดินเล่นแล้วก็มาเน้นบ่นให้ฟังเฉยๆนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยรู้เรื่องคอมนะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมเน้นบ่นนะช่องผมอะ ก็ใครที่ดูบ่อยก็น่าจะรู้กันดีนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครที่สนใจชุดนี้นะครับ หรืออยากจะได้คอมชุดนี้ไว้ซื้อนะครับ อยากจะซื้อคอมชุดนี้แบบถูกใจวะ หรือว่าอยากจะดูการเล่นอื่นๆ ก็ไปดูในช่องผมได้นะ ผมใช้สเปคนี้นะครับ นะครับ อืม ก็ไปดูได้ว่ามันแลกมันมีอะไรไหม ผมอัดคลิปผมใช้สเปคนี้ตลอดนะ ถ้าใครอยากจะซื้อก็ลิงก์ด้านล่างนะครับ อืม ไปซื้อกันได้ครับ เจอกัน บ๊ายบาย กดไลค์ด้วย